โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผมนี่เกม Line Rangers นะครับผม เอาละครับผมวันนี้ก็ได้เวลารีวิวเจ้าอควอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับหลังจากเจ้ารีวิวเจ้าเมกูมินไปก็บอกเลยว่าเอาเรื่องนะครับตัวเก่งมากๆวันนี้ก็จะเป็นเจ้าอควาต่อนะครับผมอควานะครับเกียร์ที่ติดผมจะประมาณนี้นะหมดเดือนเดี๋ยวผมเปลี่ยนแน่นอนนะครับผมเพราะเซตนี้ไม่น่าไหวนะครับไม่น่าลากยาวได้นะครับผมโอเค อ่า ได้เวลานะครับผมดู status พื้นฐานของเจ้าอควากันก่อนนะครับอควาเป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับผมพลังโจมตีที่แปดแสนสองพันชีวิตอยู่ที่สิบสามล้านเก้าแสนนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆจุดยืนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็ ค่อนข้างไกลไปหน่อยสำหรับตัวชนใกล้นะครับผมก็ไม่นับเป็นตัวชนใกล้นะเป็นตัวชนกลางหน่อยๆนะครับผม cooldown skill หนึ่งอยู่ที่ห้าวิ cooldown skill สองอยู่ที่แปดวินะครับผมเคลื่อนที่นะครับผมจะอยู่ที่เก้าสิบสามถือว่าเร็วเรื่องนะครับผมก็ ไม่ไม่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมก็แร่เนี่ยค่อนข้างหนักนะอยู่ที่พันเก้าร้อยแปดสิบนี่เรียกว่าเวอร์เกินเวอร์จัดเลยนะครับแร่แบบโอ้โห เห็นแล้วตาจะแตกนะครับผมแร่หนักมากนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมจะเป็นการยกเลิกภาวะอมตะนะครับผมสี่วิตัดฮิวสี่วิแล้วก็อ่าใบสี่วิซึ่ง ผมมีเกียร์ของรอบมันนะครับผมที่เพิ่งเปิดมาก่อนหน้านี้นะครับผมก็ ใบเพิ่มมาอีก สองจุดแปด วินะครับก็ตีว่าเพิ่มมาประมาณเจ็ดวินะใบก็ถือว่าเยอะนะใบเจ็ดวินี่ไม่ธรรมดานะครับผม skill สองเป็นอ่า buff เกราะเลือดนะครับอมตะแล้วก็ต้าน skill ก็เป็น skill ที่ดี skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งจะกว้างที่สามร้อยสามสิบจุดก็ใบไม่ได้ลึกมากนะความสามารถ hyper เป็นหยุดเวลาก็เวอร์จัดนะความสามารถนี้นั่นแหละคนน่าจะเห็นกันอยู่นะครับผมก็ความสามารถนี้มัน เวอร์จัดเวอร์จริงนะตอนนี้ความสามารถสำหรับหยุดเวลานะโอเคไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเพื่อ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะเปิดมาทีมแรกเราก็เจอโปรเลยนะ โอ้ ปล่อยไปก่อนนะครับผม นี่ปล่อยอควาไป นี่รัวที่อควา รัวที่อควาครับผมนี่รัวอควาไป รัวไปโหปล่อยเร็วมากนะติดเกียร์เซตนี้นะครับผมเรียกว่าปล่อยเร็วมากนะ อ่า โอเคผมไม่ต้องกดอมตะอะไรนะ นี่ไม่มี damage นะใบรัวๆนะครับผมเป็นสัญลักษณ์รูปพัดนะ นี่ใบไปเรียบร้อยติดหยุดเวลาปล่อยตัวไม่ออก นี่ เล่นโปรนักใช่ไหม โห เวลก็สูงเล่นโปร สภาพจัดนะ นี่โอ้โห เกียร์ก็ไม่ได้มีอะไรเลยเวลก็สูงเล่นโปร แย่จัด เอ่อ อันนี้คนไทยนะครับไม่ตีนนะ โอ้แต่ตอนนี้ พี พี เนี่ยค่อนข้างโกงมากนะครับผมตอนนี้แบบ สู้ยากมาก พี พี นี่แพ้ไม่พักเลยนะครับผมตั้งแต่ซ่อนตั้งแต่เจ้า พี พี ไอ้นี่มานะครับ พี พี หมุนเวียนมานะเป็นธาตุไม้นะครับทำมันทำให้ skill อ่ะมันทำให้อัตราการใช้ skill เราเนี่ยมันหายไปนะครับทำให้แบบแทบไม่ buff หน้าป้อมเลยทำให้เราเนี่ยโดนยัดบ้านตลอดนะครับผมซึ่ง ค่อนข้างเล่นยากนะณตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวไปรอกับทีมนี้ดีกว่านะทุกคน โอเค ก็เปิดมานะครับผมจะปล่อยเรียงจากนี่ไปก่อนเพื่อทำให้ปู่ได้ buff หน้าป้อมนะครับผมไม่สามารถปล่อยปู่ทันทีได้แล้วนะครับผมถ้าปล่อยทันทีเนี่ยมันจะไม่ buff เลยนะครับผมให้ปล่อยเรียงคือให้ปล่อยปู่หลังสุดนะครับผมตอนนี้นะ โอ้แต่ว่าโดนอีกแล้วนะครับผม เนี่ยผมถ้าปล่อยปู่หลังสุดมันก็จะโดนยัดหน้าบ้านนะ โอ้แล้วติดอะไรอยู่หน้าบ้านเนี่ย เดินไม่ออก เอ้ย แย่จัด เอาแล้วไงงานเข้า โอ้โหโดนไก่ทองยัดอยู่หน้าบ้าน โอ้ดันดันได้ไหมเอเลนโดดไปหน่อยเอเลนแล้วก็อควาใบนะครับผมอควาใบหน่อยนะใบไม่โอ้โห แพ้เปิดมาเกมแรกแพ้เลยนี่ครับ สู้ไม่ได้นะครับผมคือทีมเขาไม่ได้อะไรมากมายเลยนะแต่คือเขาวิ่งมายัดหน้าบ้านนะครับผมตอนนี้แบบค่อนข้างเป็นปัญหามากนะครับผม พี พี ธาตุไม้นะครับผมทำทำไมนะลดอัตราการใช้ skill นะครับผมไปลดหลบ skill ผมก็ไม่ได้ว่านะครับผมเพราะมันยังมี debuff มาได้แต่ใช้ skill นี่ไม่ควรเลยนะครับผมไม่ควรลบเลยนะมันทำให้ พี พี ค่อนข้างเสียสมดุลนะตอนเล่นแบบมันแพ้อะมันสู้ไม่ได้นะครับผมคือบอท พี พี มันก็วิ่งเร็วอยู่แล้วนะถ้าหลายคนแบบเข้าใจนะครับผม โอเคปล่อยไปไม่ buff เลยรอบนี้โอ้โห นี่ครับผมแล้วมันทำให้เราโดนกินระยะหน้าบ้านนะปล่อยควาไปนะครับไม่ใบก่อนนะ ก็ยืนได้ยืนอยู่นะแต่ ก็มีโอกาสที่จะแพ้อีกรอบนะโดนยัดหน้าบ้านอีกแล้วนะครับผม โอ้โหแล้วเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเวอร์มากนะ เปลี่ยนร่างเวอร์จัด เจมเมอร์ก็ยังเป็นเจมเมอร์นะตัวมันของจริงอยู่นะ โอเคยังพอยังพอถูๆไถๆได้นะครับผม โอเคโอ้โหแต่ดันไม่ออกเลยทุกคน นี่ดันไม่ออกเลย โอเคพอดันออกแล้วนะเอาขวาใบนะเนี่ยขวาใบรัวๆเลยนะครับโยน skill ใบรัวนะเอฟเฟกต์ skill เห็นง่ายมากนะมันโยนขึ้นฟ้านะครับผมแล้วก็เป็น น้ำสาดลงมานะเครื่องกรองน้ำนะ โอเคก็น่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับผมเกมนี้ก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับ โอเค กด auto ไปเลยนะครับผมน่าจะชนะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมีการปรับเกียร์นาฬิกาปู่นะก็ รอคัมภีร์ก่อนนะครับผมจะปรับเป็นปล่อยตัวเร็วกว่านี้นะ เพราะว่าเมตาอยู่เวลามาเนี่ยต้องต้องให้เขาจริงๆนะนาฬิกาปู่เดี๋ยวต้องไปปรับเกียร์ แร่อาจจะสูงหน่อยแต่ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะผมไม่ได้มีปัญหากับแร่ขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้เป็นคือทีมผมไม่ได้มีปัญหากับแร่เอาง่ายๆนะครับผม โอ้ยทีมนี้อะไรเนี่ย แต่ก็อาจจะแพ้ได้นะลองดูนะบอทมันโกงนะตอนนี้มันวิ่งเร็วนะบอทมันยัดหน้าบ้านเรานะ แต่ทีมเขานี่ไม่มีอะไรเลยนะครับทีมนู้นทีมฝั่งตรงข้ามนะนี่ปู่ไม่บัฟอีกแล้วนะครับผม ขนาดปล่อยหลังนะเนี่ย โอเคปล่อยตัวเร็วไปนะถือว่าปล่อยตัวเร็วอยู่นะทีมเราถึงจะเป็นทีม Hyper Max นะก็ ถือว่าปล่อยตัว เร็วอยู่นะผมกด auto เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็จังหวะนี้พัดไปแล้วก็กดอมตะไปก่อนนะ ยิงขีปนาวุธยัดไปหน้าบ้านเรียบร้อยนะครับผมกินพื้นที่ให้ทีมตัวเองได้แล้วนะครับแล้วก็เมกูมินจะ หยอดทีมเขานะ เละบอกเลยชนะนะถ้าเรายัดหน้าบ้านเขาได้นะ เพราะมีเมกูมินนะครับผมแรงมากนะ damage แรงจริงนะเจ้าเมกูมินนะครับผมคู่กับอควาเป็นหยุดเวลาแล้วปล่อยตัวเร็วมาแทงนะค่อนข้างเวอร์นะ อ่าก็สังเกตดูว่าเจ้าอควาเนี่ยถึกมากนะถึงจะเป็นธาตุน้ำแต่เจอธาตุไม้ยังยังยืนอยู่นะครับผม โอเคเกมสุดท้ายนะครับผมวันนี้มาเร็วไปเร็วหน่อยนะครับผมก็มาเล่นดูนะครับเพราะหลายคนน่าจะ รู้ในช่องรีวิวมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็คือมาดูก็มาดูผม พี วี พี นะครับผม เออนะครับผมเพราะว่าเจ้าควานี่มีคนรีวิวเยอะแยะแล้วนะครับผมซึ่งเกียร์ที่ผมติดเนี่ย มันเป็นเกียร์อีเวนต์ของมันด้วยนะครับมันก็เลยแบบโอเคมารีวิวหน่อยแล้วกันนะครับว่าติดเกียร์อีเวนต์เนี่ยมันโกงขนาดไหนนะครับติดเกียร์ collabo ของมันนะซึ่งก็บอกตรงๆว่าเอาเรื่องนะถ้านั่งสังเกตดูเนี่ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเคไกด์ทองโอสองพลังโจมตีนี่ไม่ยุ่งเลยนะมันแรงมากนะคือมันเล่นมันขี้แรงอ่ะคือ damage skill ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันขี้แรงนะมันขี้เวอร์จริงนะโอเคทีมนี้ มาลองดูกันนะครับผม ปล่อยไปนะครับผม โอ้เนี่ยครับไม่ยัดไม่ไม่ buff อีกแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามก็ไม่ buff นะ อ่าเขาพัดมานะจังหวะนี้เขายัดใส่เราทุก skill เลยว่า item ยัดใส่เราครบพลัน พัดกลับไปนะครับผม ยัดใส่เราครบครันอย่างนี้เราก็ win ไปสิครับอ่ะ โอเคทันอยู่ทันอยู่ เมื่อกี้ติดตัวอะไรไม่รู้หน้าบ้านโอ้โห โดน stun จากสล็อตรัวๆนะของจริงแต่ก็ได้อยู่ครับผมเมกูมินไม่โดนนะก็หยอดไปนะครับไม่น่ารอดนะฝั่งตรงข้ามโดนเมกูมินเราหยอดนะ มันแรงจริงนะครับใช้ combo กับบาร็อกนะครับผมแล้วก็มีเจ้าอควาเนี่ยค้ำอยู่ด้านหน้านะ นี่ครับผมนี่ยังยืนอยู่นะนี่นะควายังถึกอยู่นะไม่ตายเลยนะครับผมโดนธาตุไม้ไมกี้เตะไปก็ยืนไหวอยู่นะครับถือว่าถึกมากๆนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างโกงอยู่นะแต่ว่าปัญหาคือแร่มันเยอะนะครับจบเดือนก็ หาเกียร์สักหน่อยนะครับผมหาเกียร์ ก็ต้องค่อนข้างต้องหาเกียร์แบบเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันนะโอเคทีมนี้ชนะได้ไม่ยากนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับผมก็คลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็ใครที่จะเปิดรอบนี้ก็แนะนำว่าเปิดใส่สุดไปเลยนะครับเดือนหน้าเป็นแสงมืดยอดนิยมเอ้ยเป็นแสงมืดรวมญาตินะยอดนิยมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าเพราะว่า เหมือนมันอาจจะไม่มานะครับแต่ถ้ามาก็ ตัวเดิมๆนะครับไก่ทองพิชเชอร์นะครับผมอยากได้ก็เอานะครับผมซึ่งคลิปวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ใครเปิดก็เปิดก็ขอให้ได้นะครับผมก็ ผมบอกเลยว่าเจ้าเมกูเจ้าอควาเนี่ยเมื่อติดเกียร์อีเวนต์ของมันที่เพิ่มใบสามวิเนี่ย เวอร์จริงเวอร์จัดเวอร์จริงนะครับผมติดนานมากนะครับผมและท้ายฝ่ายตรงข้ามเนี่ย skill ไม่ออกนะก็จากสี่วิขึ้นมาเป็นเจ็ดวินี่มีผลมากนะครับผมมีผลเอาเรื่องเลยนะครับผมเพราะบางทีเนี่ย แบบเหลือควาตัวเดียวตัวเด่นๆแล้วแบบใบเข้าไปเนี่ยเจ็ดวินี่ถือว่านานนะครับผมซึ่งใช้ combo กับเจ้าอ่ายมทูตยมทูตเนี่ยห้าวินะครับผมก็เรียกว่า ช่วยๆกันนะครับผมซึ่งคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็ใครที่เปิดก็ขอให้ได้คู่เทพรอบนี้แล้วกันแต่นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ